ระเบียงทะเลยกทะเลมาไว้ที่บางปู หนึ่งในร้านอาหารซีฟู้ดที่ชาวบางปูขอแนะนำ พร้อมเปิดประสบการณ์ความอร่อยที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากเรื่องของรสชาติ บรรยากาศของที่นี่ถือเป็นมนต์เสน่ห์ที่ครองใจของใครหลายๆคน ด้วยทำเลที่ตั้งอยู่ติดริมชายทะเลบางปู สามารถมองเห็นวิวพระอาทิตย์ตก พร้อมสัมผัสกลิ่นอายของชุมชนชาวประมง จึงทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดนัดพบของเพื่อนฝูงและครอบครัว
สำหรับร้านระเบียงทะเล เมนูที่ห้ามพลาดต้องนี่เลยนะครับห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะครับ ก็จะมี ข้าวของเครื่องเคียง ภายในก็จะเป็นของทะเลนะครับห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนเนี่ยเสิร์ฟมาในลูกมะพร้าวนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี เมนูผัดชาวเกาะที่เป็นเมนูแนะนำสูตรลับนะครับ เฉพาะของทางร้านนี้เลย นอกจากนั้นนะครับเขาจะมีเมนูซีฟู้ดนะครับ มี หอยนางรมสดๆนะครับ คัดไซส์พิเศษ ไฮไลท์สำคัญปูทะเลนะครับ ซอสไข่เค็ม ดูสีสันนะครับ ที่ปรุงอาหารมามีรสชาติที่เข้มข้น ที่ร้านระเบียงทะเลนะครับ รับรองนะครับมามาเที่ยวมาชิมในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับ
ถ้าหากใครอยากหาร้านนั่งชิลและได้บรรยากาศแบบพาคนรู้ใจมานั่งชมพระอาทิตย์ตกสุดแสนโรแมนติก ร้านระเบียงทะเลเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มาลิ้มลอง แถมเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพ อยู่ซอยเทศบาลบางปู หนึ่งศูนย์สี่ ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หรือติดต่อสำรองโต๊ะได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดสองเจ็ดแปด หรือ ศูนย์เก้าห้า เจ็ดเจ็ดสาม หกเจ็ดห้าแปด ซึ่งร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดสมุทรปราการ